อ่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตำบล ซองเจือน นะครับอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะพามาเยี่ยมชม กับการพัฒนาพื้นที่ครับเป็นโคก หนองและก็นา ขนาดพื้นที่โครงการ สามไร่นะครับอยู่ด้านหน้านู้น นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมๆกัน นะครับว่า ผลงานการขุดในวันแรก นะครับมีความคืบหน้า มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับเรามี มีลักษณะเฉพาะประจำแปลงตรงไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกัน ไป นี่ครับเราก็ได้เข้ามาถึง พื้นที่ ก่อสร้างแล้วนะครับหนองที่หนึ่ง โอ้โครงสร้างของดินก็เป็นดินร่วนนะครับดินร่วนปนทรายดินร่วนปนกรวดนิดๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู คนขับด้วยฮะคนขับชื่อพี่ฟู นะครับ ว่าฟูสมชื่อหรือไม่เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน มีไม้แค่ฟันด้วย สวัสดีปีใหม่ครับพี่ยานี่เขาเสีย ซื้อมาฝาก อ่าเนี่ยครับพี่ฟูครับเดี๋ยวฮะ คนดีคนเดิมเอ้ย ไอ้นี่เห็นเขาว่าข้างล่างเป็นขุดไม่ได้ยืนไม่ได้เหรอ
ใช่จม
เหรอไอ้ที่ว่าใช่ไหมดินสมองใช่ไหมที่ว่าเนี่ย
ใช่
ไม่ไม่ใช่ชุ่มน้ำเหรอ
น้ำออกเลยนะ
มันไม่ไม่มันมันมันคือชุ่มน้ำหรือว่าดินสมอง
มันแบบมันอิ่มน้ำแล้ว
เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
ก็เลยต้องขึ้นมาข้างบนนี่
ใช่
อ๋อได้ได้ได้เด้อ
ยืนรถไม่ได้ยืนไม่ถึงสามนาที
อะไรแล้วก็ต้องหยุดขุดก่อนที่เดี๋ยวน้องๆกำลังจะมาเนี่ยมาลงมาดูก่อนเอาลงมากินอันนี้ก่อน เฮ้ยพูดจริงจะไม่แห่ๆยังไงล่ะอ่ะลงมา เอาเนี่ยสมประโยชน์แล้วนี่นี่กำลังมาเต็มเลยนี่
เห็นแล้ว
เห็นได้ไง เอาเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวนอีก เอาดิ
เห็นแล้ว เมื่อวานเต็มอยู่นั่นเลย
<laughs> แล้วที่ไหนอ๋ออ๋อเออไปกินนู่นเนาะกินข้าวที่นู่น
ครับนั่นแหละเต็มเลย
อ๋อเป็นไงมันทำให้ใจฟูบ้างไหมหรอ อ่าได้ได้เดี๋ยวเจอกันดีใจที่ได้เจอ
ครับครับ ครับ
ครับ อ่าครับ นี่ ผู้ขุดครับ ฟู กังฟู นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในทีมงานนะครับ นี่ครับ คอยดู ที่ดูทางให้นะครับ สวัสดีครับอ่าอากาศก็ดี ดนตรีก็เพราะ โอ้มีร่มอย่างดีเลย อันนี้เปยวนคนไทยนอนได้ไหมครับเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
อ๋อเหรอต้องคนยวนนอนเลยดิ ของใครเขาครับ
ของเจ้าของที่ครับ
อ๋อ อ๋อไม่ว่ากันไม่ว่ากัน นึกว่าของพี่
ผมเพิ่งมาเมื่อกี้เองผมเดินเล่นอยู่บ้านร้อน
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวผมไปดูเห็นว่าตรงที่ว่าไอ้ดิน ไม่สามารถจะขุดได้ข้างล่างเป็นไงบ้างไปดูมาแล้วครับเป็นไง
อย่างย่างผมเพิ่งมามาก็นั่งอยู่นี่
เอาเหรอเห็นว่า พี่ฟูบอกว่าจกยืนไม่ได้เลยว่างั้นนะครับมันดูด
อะไรดินมันดูด
นั่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมว่า ดินมันดูดมันเป็นยังไงดินดินดินชุ่มน้ำมากจนเกินไปครับท่านผู้ชมว่า มันมี ความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องเปลี่ยนพื้นที่ในการขุดเลยนะครับ เห็นว่ายืนไม่ได้เลยนะครับแล้วทำไมไม่เขย่งผมก็ไม่เข้าใจ ใช่ไหมถ้ายืนไม่ได้เขย่งได้ไหม <laughs> ไม่เกี่ยวนะ
น้ำนี่ก็น้ำก็ออกแล้ว
อ๋อก็ก็เหมือนกับที่ลำดวนเมื่อเช้าเนี่ยครับ ก็เม็ดนึงก็น้ำเยอะขนาดนี้แหละครับ
เวลาไอ้รถ
แต่เหตุใดจึงบอกว่ายืนไม่ได้
ไม่รถน้ำหนักรถมันเหยียบปุ๊บมันจะเวลานั้นปุ๊บมันจะยิ่งซุดเข้าไปไง
อ๋อยี่สิบเอ็ดตันนะนะ
นั่นเลย
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม เหมือนเหมือนกับที่ลำดวนพื้นที่ลำดวนเมื่อเช้านี่นะครับ ที่ เพียงหนึ่งเมตรก็ก็พบน้ำแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขา วินิจฉัยวิเคราะห์ ดินอย่างไรครับว่าถ้ายืนแล้วมันจะดูดดูด
สภาพน้ำหนักของมันที่มันเหยียบดูดิ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม นี่นี่ตรงนี้เป็นเหตุครับท่านผู้ชมนี่ คือน้ำหนักเจ้าสองร้อยนะครับขนาดยี่สิบหนึ่งตัน นะครับคือยืนไม่ได้ครับต้องรีบออกจากพื้นที่ถ้าไม่งั้นพอยืนแล้วทรุดครับ ประกเอประกอบกับเวลาจกอ่ะ คือน้ำหนักตัวเขาก็ก็มากพอแล้วใช่ไหมครับคือยี่สิบหนึ่งตันประกอบกับเวลาจกมันก็จะมีแรงกดครับ กดเข้าไปอีกแรงนึง นะครับเลยยืนไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่อันตราย หน้างานนะครับก็เลยต้องขอเปลี่ยนจุด ในการขุดก็คือย้ายไปอยู่ข้างบนนู่นเลย นะครับเพราะข้างล่างนี้อันตรายซะแล้ว ถ้ารถแบ็คโฮจมนี่ก็เป็นเรื่องเลยนะครับ ว้าว นี่แหละครับเป็นความสนุกสนานเป็นความท้าทายครับท่านผู้ชม ก็คือพื้นดินพื้นที่แต่ละพื้นที่ จะมีความเป็นลักษณะเฉพาะนะครับ เพราะตรงนี้เป็นน่าจะเป็นก้นกระทะเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือพื้นที่ด้านล่างเนี้ยก็จะเป็นแต่น้ำนะครับน้ำทั้งนั้นเลยชุ่มเลยครับ และยืนไม่ได้ นะครับแต่ว่าเทียบเทียบกันกับกับคลิปก่อนๆที่ลำดวนเมื่อเช้า นะครับก็คือ รถสามารถยืนได้นะครับแต่อันนี้ยืนแล้วทรุด ก็เลยต้องรีบหนี นะครับ อันนี้ในตำราเรียนไม่มีสอนแน่นอนครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ นะครับ ว้าวเป็นอย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ น่าศึกษาครับน่าค้นหา พลังของพระแม่ธรณีครับ ต้องลองศึกษาดูครับไม่ไม่สิ้นสุดครับเพราะว่า ดินที่มีพลัง จะปลูกอะไรก็ขึ้นจะปลูกอะไรก็งาม นะครับ ก็ดีครับศึกษากันไป ไปได้เข้าไปดูหน้างานฝั่งทางนู้นด้วยครับว่า ดินฝั่งนู้นเป็นอย่างไรยังไม่ได้เห็นเลยครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชม โครงสร้างของดิน แปลงนี้นะครับ ดินร่วนปนดินเหนียว นี่ครับอย่างที่เห็นดินร่วนปนดินเหนียว ครับก็สวยงามครับ อันนี้ถ้าเราเลี้ยงดินแบบพิถีพิถันท่าหน่อยก็ ก็อะไรก็สามารถเนรมิตขึ้นได้ครับนะครับ เอาไปปลูกบ้านนะครับบ้านยังสวยเลยครับขนาดนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันขึ้นอยู่กับฝีมือช่างครับคนละอย่างกันไปเดี๋ยวเราขึ้นไปยอดดอยด้วยกัน นะครับไปดู top view มุมสูง อันไหนครับถ้าคนกลัวความสูงอย่าดูนะครับต้องหลับตา นะครับ นี่ครับ ว้าวภาพมุมสูงครับ โอ้ข้างล่างเป็นดินเหนียวเลยครับ เห็นไหมครับ ดินเหนียวเลย โน่นเป็นแผ่นๆเลย นะครับข้างล่างเป็นดินเหนียวล้วนเลยครับไม่มีอะไรปนเลย ว้าว อันนี้พี่ฟูนะครับเป็นผู้ ควบคุมยานจกอยู่ข้างใน นะครับ ผู้ประกอบการก็โดยสุรัตน์ค้าข้าว นะครับ อย่างดีเลย เมฆก็เป็นใจ เห็นผมออกมากลางแดดก็บังร่มให้ครับ ขอบคุณฟ้าดิน นี่แหละครับ สวยงามครับสวยงามท่านี้ก็ยืนได้ขนาดนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ นี่เหลือก็เป็นตะพักแรกนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปหาแนวตะพัก หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตร สวยงามครับ ทุกส่วนนะครับล้วนแล้วแต่ใช้ความพิถีพิถันเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นเลย นะครับเพราะว่ารู้ว่าการทำงานนี้ต้องใช้ความพิถีพิถันนะครับเพราะว่าเราหวังผลเลิศครับเราไม่ได้หวังเฉพาะ คำชื่นชมเพียงอย่างเดียว นะครับคำชื่นชมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่สิ่งที่เรา คาดหวังสูงสุดก็คือผลเลิศ ของสิ่งที่เราสร้างไว้นะครับ คือคุณค่าที่เราทุกคนช่วยกันสร้างไม่ว่าจะเป็นผู้ขุดผู้รับจ้าง ทีมดูแลนะครับเจ้าของพื้นที่ นะครับมีผลกระทบทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็คือนับหนึ่งก็คือต้องนับให้พิถีพิถันสองสามก็จะพิถีพิถันตามมานะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างควรอย่าลืมใส่สารของความพิถีพิถันครับท่านผู้ชม แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีนะครับแล้วก็จะกลายเป็นความภูมิใจ นะครับ เล็กๆของเราที่เราสะสมทุกวันทุกวันแล้วก็จะเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ นะครับ เราทุกคนล้วนล้วนแล้วแต่ช่วยกันได้ครับ เราจะบำรุง ประเทศไทยของเราให้อำไพ นะครับโอ้โหลื่นแล้ว นี่นะครับ อย่างดี รักเธอจังประเทศไทย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ สวัสดีครับ